เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงตอนนี้ก็มีการใช้กันทั่วไปแล้วนะครับ แต่ว่าเขาเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ร่วมกับน้ำ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยถือเป็นอันดับหนึ่งที่เราต้องสนใจเลยนะครับ และคลิปนี้ก็โอกาสดีมากที่ผมได้รับเชิญไปที่บริษัท โฟล เอ็นเนอร์จี้ ซึ่งบริษัทนี้เขาจริงจังกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาก แล้วก็มีสินค้าหลักเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเลยนะครับ ซึ่งผมก็อยากรู้ว่าก่อนที่เขาจะขายเครื่องให้เรา เขามีขั้นตอนมาตรฐานอะไรบ้างในการที่จะตรวจสอบว่าเครื่องนี้ปลอดภัยจริงๆ ก่อนจะนำออกมาวางขาย แล้วก็มีการดูแลหลังการขายยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมพร้อมกันนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่เฉียนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้า <laughs> สวัสดีครับผม <laughs> โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับทางคุณโอ๊ตนะครับผม
ครับผม ครับผมเป็นผู้จัดการ โฟล เอ็นเนอร์จี้ นะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าเครื่องที่เข้ามาเนี่ยเราทำอะไรกับมันก่อนที่จะออกสู่มือลูกค้านะครับ
ครับ ตั้งแต่รับเครื่องมาเนี่ย เราก็จะเอามาอยู่ตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับผม
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นจุดพักเครื่องก่อนนะครับ
โอเค
ก่อนที่จะทำการ เข้าสู่ห้อง QC ของเรานะครับ
ไม่ได้มีแบบสุ่มตรวจอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่สุ่มครับของเราต้องผ่านทุกเครื่องครับเราถึงจะปล่อยสินค้าออกไปนะครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเค อันนี้คือห้อง
ครับ
QC
ใช่ครับอันนี้เป็นห้อง QC ครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมห้อง
อ่า
QC กัน
ครับผม อืม
อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบในเรื่องของระบบไฟฟ้าก่อน
ครับ
ในเรื่องของความเป็นฉนวนแล้วก็ค่าสายกราวนะครับว่าได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับ
มันก็จะช่วยป้องกันไฟรั่วให้เราได้
ใช่ครับ ก็จะออกสู่ระบบกราวอย่างสมบูรณ์นะฮะต
ครับผัม
วนี้เพื่อความปลอดภัยเลยอันนี้เรายึดถือเป็นอันดับหนึ่งเลยในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ปั๊ม
คราวนี้ผมเห็นว่าเขา test ขาปกติด้วย
ใช่ครับต้องทำการ test ทุกสายนะครับแล้วก็อันนี้คือ test ในเรื่องของค่าความเป็นฉนวนว่า
ครับ
ฉนวนที่ห่อหุ้มสาย ในส่วนของ line neutral เนี่ยมันได้มาตรฐานไหมนะฮะโดยการใช้เครื่องเมกะโอห์ม
อืม
เพื่อดูว่ามีรั่วไหมมีฉนวนได้ค่ามาตรฐานไหม
อืมอืมอืม ตรงนี้เพื่อดูว่ามันมีไฟรั่วมาตามส่วนโลหะหรือเปล่าถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็ต้องถูกยกเลยครับหลุดตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยในส่วนนี้นะครับอ๋อเขาจะมีการ
อืม
ถอดสวิตช์นะครับมีการถอดสวิตช์ขึ้นมาเพื่อดูอันนี้ครับจะมีการตรวจเช็คในเรื่องของจุดย้ำ
อ๋อ ครับ
หางปลาทุกจุดนะฮะว่า มีฉนวนห่อหุ้มไหมแล้วก็แน่นไหม
อืมอืมอืม
ครับ
ผมว่ามันสำคัญนะเพราะว่าเขาเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้กับน้ำอยู่แล้วอะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ถ้าเกิดว่าใช้
มันเป็นเครื่องใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เกิดเจอไฟรั่วขึ้นมานี่
เรื่องความปลอดภัยนี่ต้องมาอันดับหนึ่งครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องทำงานอยู่กับน้ำ
อืมอืมอืม อืมอืม
ครับผม พอผ่าน station ที่1มาปุ๊บจะเข้าสู่ station ที่2 ครับทุกเครื่องเนี่ย
อ่า
เราจะต้องขึ้นเครื่อง test ของเรานะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของการ test ตัวเครื่องนะครับว่าได้สเปคตามที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะครับในส่วนของ flow rate แล้วก็ pressure แล้วก็กระแสนะครับ
อัตราการไหลของน้ำแรงดันแล้วก็ค่าทางไฟฟ้าต้องตรงตามมาตรฐาน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเครื่องแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีค่าแตกต่างกันนะครับเราก็
ครับ
test ตาม checklist เลยที่เราระบุไว้ของปั๊มน้ำแต่ละรุ่น
ครับ คราวนี้การทดสอบเนี่ยก็คือเปิดยาวเลยอย่างนี้
ใช่ครับ ก็แต่ละเครื่องเนี่ยจะเปิดอย่างน้อยเนี่ยลากยาว10นาทีอันนี้เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็จะมีการกระชากปั๊มกด1วิปล่อย1วิกด1วิปล่อย1วิอย่างเงี้ยสลับกันไปเรื่อยๆครับอีก2 นาที
ครับ ครับ
ว่าเครื่องทำงานสมบูรณ์ไหมทำการดูดน้ำได้ไหมพอเครื่องเราเนี่ยสามารถทำการดูดน้ำจากถังได้ทุกเครื่องแล้วก็ทำการทดสอบรอบที่2เนี่ยก็จะเป็นการต่อจากก๊อกน้ำว่าสามารถรับแรงดันจากก๊อกน้ำได้ไหมก็ต้อง
ถ้าไม่ได้ตามสเปค
ก็ตัดออกครับ
ตัดออก
ใช่ครับยกออกก็ไม่ผ่าน ก็ตกตั้งแต่ตรงนี้เลย ในการ test ของเราเนี่ยเราออกแบบจากการใช้งานจริงของคนที่นำไปใช้นะครับในการกดปล่อยกดปล่อยกดแช่พวกนี้เราพยายามจำลองมาอยู่ในห้อง
อืม ครับ
test ของเราให้หมด
แล้วหลังจากที่ทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
หลังจากทำการทดสอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะสู่ในขั้นตอนสุดท้ายในการเก็บรายละเอียดงานต่างๆนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันดีกว่าครับ
อ๋อมีเก็บรายละเอียดอีก โอเคครับผมนะครับ
ครับผม เชิญครับ เนี่ยครับด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเข้าสู่การเก็บรายละเอียดในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะมีเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยตัวปั๊มที่มันจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม ครับ
เราก็จะทำการเก็บรายละเอียดเพื่อกลบริ้วรอยต่างๆนะฮะเพื่อให้ตัวปั๊มออกมาดูสมบูรณ์ที่สุด
ครับ ถ้าเราเจอสมมติเจอริ้วรอยที่ขัดไม่ออกหรืออะไรเงี้ยทำไงครับ
เราทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่ครับ
อ๋อเรามีอะไรอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นรอยชิ้นใหญ่หรือมันกินเข้าไปในเนื้อพลาสติกเนี่ยเราก็ต้องทำการเปลี่ยนครับ
ครับ อืม
อันนี้ไม่สามารถทำการเก็บได้ อย่างพวกนี้ถ้าปกติมาจากโรงงานเลยเนี่ยจะไม่มีอันนี้เรามาทำการใส่เพิ่มเติม
อืม อืมอืมอืมจะเรียกว่าแถมให้ลูกค้าว่างั้น
ทำการ ใช่ครับ
โอ้โห
ปั๊มของโฟลทุกตัวนะครับจะเป็นสวมเร็วทั้งหมด
อืม
เพื่อให้ความสะดวกแก่ลูกค้า
อืมอันนี้พร้อมที่สุดในการที่จะไปแพ็คแล้วแหละ
ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นการเตรียมความพร้อมขั้นสุดท้ายนะครับก่อนทำการแพ็ค
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขาเอาไปใช้งานแล้วเกิดมีปัญหาขึ้นมาตรงนี้เขาสามารถที่จะ support ลูกค้ายังไงได้บ้างนะครับ
ทางเราเนี่ยมีแผนก service นะครับที่คอยบริการลูกค้า
โอ
อยู่แล้วครั้บอันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมที่แผนก
บริการ โอเค
service เลยดีกว่า
ได้เลยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เชิญครับ
ครับผม
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผนก service ของเรานะครับ ซึ่งก็จะมีน้องๆคอยตอบคำถามจะแก้ไขเองคือติดขัดมีปัญหาในการใช้งานเนี่ยสามารถส่งข้อความเข้ามาคุยกับทางน้องแอดมินได้เลยเรามี
อืม อ๋อ แนะนำงานซ่อมด้วย
น้องแอดมิน ใช่ครับผม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของทีมช่างของเรานะครับที่คอย support ทางลูกค้าอยู่นะครับอันนี้เวลาที่ปั๊มมีปัญหาส่งเข้ามาเนี่ยทางช่างก็จะทำการตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามีชิ้นส่วนตัวไหนที่มันเสียหายเขาก็จะลงรายการแล้วก็ทำการแจ้งลูกค้าครับผมในกรณีที่ปั๊มอยู่ในประกันเนี่ยเขาจะทำการตรวจเช็คให้เลย
อืม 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 อืม
พอตรวจเช็คเสร็จก็ดำเนินการเบิกอะไหล่มาทำการซ่อมพร้อมส่งกลับให้ลูกค้าได้เลยครับผม
อืม แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าส่งเครื่องมาซ่อมเนี่ยใช้เวลากี่วันครับผม
หลักๆไม่เกิน 5 วันครับ คือปั๊มต้องออกถูกส่งออกไปละ
อืม
ปั๊มที่อยู่นอกประกันเนี่ยสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง แล้วเราต้องทำการเปลี่ยนอะไรบ้าง เราจะต้องแจ้งลูกค้า
ครับ อืม
ก่อน แล้วก็แจ้งราคาลูกค้าก่อนนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจ confirm ก่อน ก่อนที่เราจะทำการซ่อมครับ ถ้าลูกค้า confirm ปุ๊บเราดำเนินการได้เลย ก็ไม่เกิน 3 วันก็เรียบร้อยครับหลังจากช่างทำการตรวจซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะ ดำเนินการเหมือนในห้อง QC เลย คือต้องส่งขึ้นเครื่อง
อืม
test ให้ได้ค่ามาตรฐานตามที่โรงงานกำหนดนะครับ
อ๋อ
ในส่วนของปั๊มแต่ละรุ่น เราจะมีค่ามาตรฐานไว้ให้อยู่ว่า
ครับ
รุ่นนี้ต้องแรงดันอยู่เท่านี้ flow น้ำต้องอยู่เท่านี้ กระแสต้องไม่เกินเท่านี้ครับผม
อืม
ทำการ test กระชากกดปล่อยกดปล่อย
อืม
แล้วก็ทำการ test run ยาวๆครับ
อืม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 
ว่าทุกอย่างทำงานสมบูรณ์ เราถึงจะปล่อยเครื่องกลับสู่ลูกค้าครับ
ตรงเนี้ยครับผมคือผมเป็นผู้ใช้ผมก็กลัวว่าเฮ้ยรุ่นนี้เดี๋ยวใช้ไป2 ปีพอเปลี่ยนรุ่นหาอะไรไม่ได้แล้วคุณต้องซื้อเครื่องใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อรุ่นเก่าเราก็มีอะไรสต็อกไว้แน่นอนครับครับผม
อะไรเงี้ย อ๋อ อันนี้ confirm ว่ามีอะไหล่แน่ๆ
มีครับ
โอเคครับถ้าฟังอย่างนี้ก็สบายใจ
ได้ครับเรามีอะไร support ทุกรุ่นอยู่แล้วครับในปั๊มที่เราขายออกไปครับผม
<laughs> โอเคครับผม อ่า ครับแล้วนอกจากเครื่องฉีดน้ำที่เราเห็นตะกี้เนี่ยโฟเขามีอะไรอีกเหรอครับผม
ครับผม เราก็จะมีในส่วนของส่วนควบนะครับที่ใช้ร่วมกับเครื่องฉีดน้ำครับไม่ว่าจะเป็นพวกหัวฉีดแล้วก็หัวปืนต่างๆนะครับที่ออกแบบมาตอบโจทย์กับแต่ละงานนะครับครับ
อ๋อ หลักๆล้างอะไรบ้างครับผมอย่างเช่นอันนี้
อย่างพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวฉีดล้างแอร์นะครับก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าหน้างานล้างแอร์เนี่ยใช้หัวฉีดหลายแบบมากๆในส่วนของด้านนู้นนะครับก็จะเป็นพวกหัวฉีดล้างรถ
อืม อ๋อ
พวกนี้ก็จะมีออกแบบมาให้มีหลายแบบนะครับหลายองศา อันนี้ก็จะเป็นพวกข้อต่อต่างๆที่เราออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสะดวกแก่การใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นพวกประแจ torque นะครับพวกสว่านพวก blower ที่เราออกมารองรับการใช้งานของทางกลุ่มลูกค้า
อืม เนี่ยสว่านโฟผมยังใช้ประจำเลยตอนนี้
เป็นไงไหมครับแรงดีไหม
ตัวเล็กดี <laughs> ตัวเล็กดีแล้วก็แรงดีด้วย
<laughs> ตัวเล็กได้แรงนะครับ
ใช่
ครับผมในส่วนของด้านนี้นะครับก็จะเป็นพวกปืนต่างๆนะครับที่เราออกแบบมาค่อนข้าง
ครับ ครับ
มีหลากหลาย ออกมาตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆกระบอกโฟมแล้วก็
อืม อืม
จะมีสายรุ่นใหม่ๆที่เราพัฒนาขึ้นมาในปีนี้ครับเราจะมีสินค้าใหม่ๆเพื่อเข้ามาตอบโจทย์ในกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายมากขึ้น
ครับ
อย่างเช่นตลาดโซลาร์เซลล์ตลาดอุตสาหกรรมล้างรถขนาดใหญ่นะฮะ
โซลาร์เซลล์นี่หมายถึงว่าล้างโซลาร์เซลล์
ทุกตลาด ใช่ครับ
อ๋อ
ในอุปกรณ์ในงานล้างโซลาร์เซลล์ด้วยไม่ว่าจะเป็นล้างหน้าโซลาร์เซลล์นะครับเครื่องขัดหน้าขัดฝุ่นอะไรของโซลาร์เซลล์เขาใช่ไหม
อืมอืม อืม
อันนี้ทางเราก็กำลังดูอยู่เพื่อตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับเราพยายามที่จะ
อืม
ออกแบบให้มันครบนะฮะ
เออผมว่าค่อนข้างน่าตื่นเต้นนะครับผมเพราะตอนนี้โฟเหมือนกับว่านอกจากปั๊มฉีดน้ำแล้วแหละเราจะพยายามทำให้ล้างได้ทุกอย่างเลย
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เก็บประสบการณ์ที่มากขึ้นเรียนรู้จากการใช้งานของกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายนะครับเราก็นำข้อมูลเนี่ยมาคุยกันมาวิเคราะห์กันว่า
อ่า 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 อืม
เราควรจะไปทางไหนกันต่อเราควรจะพัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นไปอีกสิ่งที่ดีเราก็พัฒนาต่อยอดขึ้นไปครับ
อืม ตั้งเป้าหมายว่าน่าจะล้างได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
นะครับผม
แล้วก็เราจะพัฒนาสินค้าเราให้ดีขึ้นในทุกด้านครับผม
อืมโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางคุณโอ๊ตที่มาช่วยให้คำแนะนำ
ครับผม ครับผมขอบคุณคุณเฉียนด้วยครับผม
วันนี้นะครับผม ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับผม
โอเคก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่า โฟล เอ็นเนอร์จี้ จะโชว์อะไรให้เราดูอีกในปีนี้หรือปีถัดๆไปนะครับผมครับก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ